รจนาไอมาและเด้อ
รจนาหลานนาหลานรักของย่าในยามคับขันเจ้าจงใช้มันให้เกิดประโยชน์สิ่งนี้แหละลูกที่จะช่วยเจ้าได้
เกตเพชรยาสีฟันผสมสมุนไพรสูตรเข้มข้นผลิตจากสารสกัดสมุนไพรหลายชนิดช่วยลดแบคทีเรียบริเวณช่องปากป้องกันฟันผุน้ำลดอาการเสียวฟันพร้อมลดคราบหินปูนซ่ากาแฟบุหรี่ลดได้บัด
อืม ลมหายใจหอมสดชื่น
นะครับกินปากได้ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลได้เงาะป่ากับรจนากะซีข้อหักกันตลอดไปบ่มีอุปสรรคอิหยังมาขวางกันเพราะว่าผมใส่เกตเพชร
ดูแลสุขภาพเหงือกและฟันของคุณ ด้วยยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นตราเกตเพชรสิคะ